ดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับครับ
<chuckles> เซียนชัยภูมิ ลับชัยภูมิดีกว่าเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
โอ้ ผมยินข่าวว่าอัน พระบ่ทั้งใดไปเอาเลข
บ่แม่นพระครับบ่แม่นพระ
โอ้ เป็นลักษณะใดจ้า อันเพิ่นเคยบวชบ่จ้า
เพิ่นนั่นการที่ว่าได้ยินชาวบ้านเพิ่นเว้าเพิ่นว่าเพิ่นเอาจนพอแล้วว่าซั่นว่าเพิ่นได้บ้านได้รถเต็มบ้านเต็มเรือนน่ะ
โอ้
โอ
ถูกจนได้บ้านได้รถเลยบอกครับนี่
้
เดี๋ยวนี้อั่นบ้านน่ะผุดขึ้นปานดอกเห็ดเด้อนะบ้านนั่นน่ะ
ป๊าด ข่อยซะมาอยากได้บ้านคือเขาแต่หั้นนี่
เขาเขาถูกเลขบ่ครับ
ครับเขาถูกเป็นล้านๆบ่
โอ้โห
เอาเขาเฮ็ดหลังละจักล้านบ้านน่ะ
เขาก็เฮ็ดหลายอยู่หลายล้านบาทอยู่แล้ว
ป๊าด
เขาก็มีรถจอดอยู่
เขาเอาเงินมาแต่ไสจ้ะ
อันถามวงในเนาะเพิ่นว่าได้มาจากต้นนี้เบิดว่าซั่น
เอ้า ดอนปู่ตาที่ว่าผีย่างออกจากกกบักขามน่ะบ่
นั่นล่ะได้มาจากนี่เบิดว่าซั่น
มีผู้กล้าไปเอาเหรอบ่ค่ะ
ที่เขา อัน นี้ยังบ่มีคนกล้ามาเอา
เออ เอาแล้วเขาไปได้อยู่ไส78มองหันนี่
อันนี้คนละต้น
มีอีก
อันนี้เพิ่นก็ว่าเฮียนคือกัน
อ๋อ
อยู่ท้ายบ้านขมัวบ้านไหมเฮียนคือกันไหม
อืม เพิ่นได้ตัวใดคะงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วได้อัน783
ป๊าด ผีบ่หลอกบ่ค่ะ
โอ้ยดึงเอวอันท่านร้องแล้วเกือบตกพ้นแล้วเนาะ
โอ้ ผีมาหลอกน่ะ
โอ้ยดึงเอวแล้ว
ป๊าด
ศูนย์แฮงแต่ได้ศูนย์ท่านรองนายกนะไปนำอ่ะ
โอ้ สูนแห้งผีดึงแอวลากลงมาเลย
โอ้ยเกือบตกพ้นแล้ว
เป็นโพนใหญ่บ่จ้า
อันพ้นใหญ่เติบอยู่
ที่ว่าผีขอลูกสาวนั่น คนละอันกันบ่ค่ะ คนละโพน
คนละต้นคนละต้น
โอ้ แสดงว่าถืกหลายบ่จ้า
ตึกหลายเพิ่นคือว่าอยู่ในบ้านเพิ่นก็ว่า ระดับหนึ่งแล้วมัน
โอ้ จนได้เรือนหลายหลังแล้ว จนไทบ้านรวยแล้ว
อันเฮียนน่ะผุดขึ้น 3-4 หลังแล้วนะ
ป๊าดโธ่ คืออยากไปเอาแท้
อยู่ดีๆอยู่ดีๆที่ว่างเปล่ามาจากว่าจักปีจักปีเฮียนผุดขึ้นผุดขึ้นเลยนะ
อืม บัดนี้เพิ่นสิไปเอาอีกมื้อใดค่ะ
เนี่ยผมนี่ล่ะว่าสิไปอยู่เนี่ย
โอ้
วันพระนี่บ่
วันพระนั่นที่วัดเนี่ยวันพระใหญ่ ไอ้ออกพรรษาบ้านเฮาเนี่ย
อืม ถือจนได้สร้างบ้าน แต่ว่าผู้ที่ว่าได้บ้านสองหลังนั่นเด้จ้า
อันผู้ที่บ้านสองหลังเพิ่นเซาแล้วเพิ่นเซาเอาแล้วเพิ่นพอแล้วเพิ่นมา
รวยแล้ว
รวยตัวเพิ่นอยู่ซื่อๆเพิ่นมีรถเต็มบ้านเต็มช่อง
โอ้ คักแท้ บัดนี้ อั่น เซียนได้นำเขาบ่จ้าว่าหั้น
ผมได้30 บาทยังไง
เออก็ยังดี
ครับผมตัดเล่นเด้ผมบ่เล่นคือหมู่เด้ผมตัดเล่น
จ้า
ผมเคยเปลี่ยนนะเคยตัดหน้าตัดหลังเอาซับหน้าซับหลังก็เลยเข้าพอดีเลย
อืม ผู้ไปเอาเลขนี่เพิ่นเป็นหมอธรรมบ่จ้า
งวด นี้เราผมจะลงทุนหลายงวดนี้เราผมจะลงทุนหลายหลายกว่าเก่าอีกสมัยงวดนี้
ค่ะ
ครับ
เพิ่น อั่น เพิ่นเคยบวชมา แล้วจั่งเพิ่นก็เลยกล้าไปเอา
เพิ่ นเคยบวชมาหลายพรรษาบัดนี้เพิ่นสึกมาแล้วเพิ่นเป็นผู้เป็นเป่าสักคีเอิ้นชุมนุมเทวดาน่ะ
อืม แต่ว่าหั้นบ่แม่นพระเนาะ
บ่แม่นพระบ่แม่นพระ
อ๋อ เพิ่นก็เลยบ่ย้านผีว่าซั้นเถาะ
โอ้ไปตั้ง5-6 คนเนาะ
<laughs> ไปเอากลางคืนน่ะ
ครับ กับไปชาวบ้านเพิ่นรวมกลุ่มผู้หนึ่ง
อืม
ผู้เฒ่าเพิ่นก็อยากไปนำ
เขาถูกเบิด
กับเพิ่นมื้อนี้ล่ะสิไปลองฟังกันว่าชาวบ้านเพิ่นถูกนำบ่ซั่นนี่เพิ่นก็สิบอกเบิดบ้านว่าอันพ่อใหญ่นั่นเรามักบอกคนเนาะ
โอ้ อืม แสดงว่าได้เบิดบ้านคันผู้ใดตัดเล่นนั่น
ผี ผีอุ้มนายกอบตตกโคลนเลยเหรอครับผม
ครับ
ท่านรอง
โอ้โห
เออป๊าดคือเหี้ยนแท้
โอ้เพิ่นว่า บ่ต้องห่วงเลยจิตอ่อนจะมาเด้อเพิ่นว่าเพิ่นเว้าตลอดมา
จิตอ่อนอย่าไป
ต้องจิตแข็งต้องคนบ่ย้านอีหลีจังสิมาได้ซั่นพากันเรียนป่าราบเด้อเพิ่นว่า
โอ
แลนป่าลาบ
้ ตั้งแต่เว้ากันมา อั่น เซียนกำลังไปเอาบ่จ้ะนี่
อันนี้แหละงวดแรกอะต่อไปก็สิเป็นงวดที่2งวดที่3งวดที่4ไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้
ผู้โทรมาก็ฮ้องกล้าๆไปนำเขานี่
อันบ่ก็หัวแต่ฮู้แต่บัดนี้อัน ฮู้ก็ฮู้มาหลายเดือนแล้วแต่ว่าถ้าถามผู้ใดเพิ่นก็บ่กล้าไปเพิ่นได้ยินว่าซั่นเพิ่นก็ย้าน
อืม อ๋อ แต่ว่าหั้นบ่แม่นโพนที่ว่าขอลูกสาว
อันนี้คนละ ไปแต่ที่แรกก็สิไปพ้นนั่นล่ะไปอันต้นนั่นล่ะบัดนี้พ่อใหญ่นี่เราว่า
อืม
อยู่ทางหน้าบ้าน ก็ชิวคือกันเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม เป็นนาเขาเจ้าบ่จ้า
มันเป็นไร่เป็นที่เป็นไร่
อืม
เป็นที่เป็นไร่
เป็นไร่
เพิ่น
อืม
อันนี้เห็นหน้าบ่เนี่ย
บ่จ้าบ่เห็นจ้า
โอ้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 
มีแต่เสียง
โอ้แต่เสียงเนาะ
จ้า โอ๊ย บัดนี้สิไปเอาวันพระบ่จ้า
วันพระนี่แหละที่ไปเอาอีก
ขอโชคขอลาภนำแหน่เด้อ
อัน มื้อวานนี้ไปเราสึกน้ำ แล้วว่ามันแล้วว่าซั่นว่าเฮาอันเตรียมหมากคำหมากคำพูไว้ว่าซั่น
อืม
เราก็มันเราก็สั่นยกๆๆๆเราก็ได้ไปหาเราก็ได้
ก็ได้หลายว่าติ
เราบ่ได้หลายดอกเราบ่กล้าซื้อหลายงวดแรก
เออ
แต่ว่างวดต่อไปแล้วเรามันไว้แล้วเราว่าจังได๋เฮาเก่าขึ้นกว่าเก่าว่าซั่น
อือ อืม หวังไว้แล้วว่าสิอัดเต็มเหนี่ยว
มังไว้แล้ว เกี่ยวขึ้นกว่าเก่า
บอกแหน่เด้อค่ะคันได้มางวดนี้
ก็จังว่าสิอั่นจังโทรมาหา
ค่ะ
แล้วหลังจากวันพระนั่นน่ะ
มื้อใดรึวันพระ
เตรียมกันแล้วเตรียมกันแล้ว
ใกล้แล้วบ่
เป็นดอนปู่ตาเหรอครับเซียนครับ
มันเป็นประเภทว่า ปู่ตาเพิ่นลงมาหันเบิดเพิ่นว่าถึงทั่วถึงกันเบิดนะ
อ
รวมกันอยู่นั่นเลยืใช่ไหมครับ
ม
คือว่าเพิ่นก็สิมีเป็นหมู่เป็นพวกเพิ่นก็สิวนมันตั่ว
อืม
อืม
ก็เหมือนถ้าเหมือนบ้านเราก็เหมือนเป็นหมู่บ้านเลยอย่างนี้เนาะ
รองนายกว่าจั่งซี้แหมรองนายกว่าอั่นพอเว้าเสร็จแล้วรองนายกว่าอั่น ไปเหยียบไว้โลดเด้ออั่นไอ้แม่นอกอยู่ไสก็ไปเหยียบเอาไว้โลดอีพ่อเด้อว่าซั่นแม่นอีหลีแม่เหยียบไว้อีหลีแหม
อืม อืม
เหยียบเลขแหม
เจ็ดแปด 78เลยเหรอครับ
783เนี่ย
อืม
ให้ตัวเดียวซั่นแหล้วอั่นจุดธูป ดอกเดียวก็พากันกราบแล้วก็ย่างหนีเนาะ
อืม
แล้วตอนที่มาอุ้มไอ้มาอะไรนายกอะ รองนายกนี่คนเห็นไหมครับคนเห็นผีไหมครับ
ก็เห็นเป็นมือเนี่ย
อืม <chuckles> อันนี้ไม่ได้ฝันใช่ไหมฮะ
มันตาแจ้งๆนี่ไหมเนาะ
โอ
อ้ืม
ก็เห็นเป็นมือสาวเอวเนาะ
อืม
โยนลงมาจากโพนเลย
สาวเอวเราก็บ่ถึงนั่นดอกสาวเอวเราก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันสาวเอวยัง เราว่าจังซี่นะ
โอ้โห คนหลายๆก็หลอก
มาดึงเอวกันจังมาดึงเอวผมจังได้เราว่าเราก็ฮ้องเสียงเหลือเสียงเลือนไป
อืม นี่ล่ะอัน ที่ว่าเบิกทรัพย์บ่กล้าไปแต่ว่าโพนแรกนี่ต้นบักขามว่าย่างออกจากกกไม้มาบอกเลขนี่ ที่ว่าขอลูกสาวนี่บ่มีไผกล้าไปใกล้
คนละอัน
เพราะว่าเพิ่นขอลูกสาว
บ่มีกล้าเลยบ่มีกล้าเลยช่วงนั้น
เออเบิกทรัพย์ก็บ่กล้าไปเพราะว่ามีลูกสาวเลยบ่กล้าไป <laughs>
เพิ่นก็ย้านเพราะเพิ่นน่ะ
เออแต่ว่าที่ไปเอานี่คือใกล้ๆกันบ่จ้า
คนละฟากบ้าน
คนละฟากบ้านโอ้เขาเปลี่ยนหม้องเอาใหม่
บ้านเดียวกันแต่คนละฟากบ้าน
โอ้บ้านเดียวกันแต่คนละฝั่ง
ถือจนได้สร้างบ้าน
คนละฝั่งผู้หนึ่ง
เออ
อยู่ทิศตะวันตก
หม้องนี้สิคืออยู่คันว่าซั้น
ผู้หนึ่งอยู่ทิศเหนือจังซี้นะ
อืม
แต่ว่ายายหนึ่งเราบอกอยู่เราก็หัวเล่นเลขคือกันเราว่า ท้าวอัน มาขายไอติม ท้าวเห็นนั่น หม้องใดมีเลขแน่แล้วว่า
อื
ก็เลยว่าโอ้ยก็หาอยู่นี่ล่ะยายซั่นดอก
ม อืม
โอ้ยคันนั่นคันจิตแข็งอะมาเอานี่เด้อว่าซั่น
โอ้
เขาถือกันหลายตัวว่าซั่นว่า
ป๊าดเขาถูกหลายปานใดล่ะ
เพราะ บ่เราเว้าเรื่องเขาได้สร้างบ้านน่ะนะ
โอ้
ซุมนั้นเขางุบงิบเอาเด้เขาไปเอาเองนี่นะ
จ้า
เขาบ่ได้พาไปเด้เขาไปเอาแล้วก็ถือ
เขาบ่ให้ดังว่าซั้นเถาะ
เขาก็ถือผู้เดียวนะ
อ๋อ ม เขาบ่บอกไผ
เขาบ่บอกไผเพราะว่าอยู่ในหั้นผู้ใดกล้าไปเอาก็กล้าได้ผู้ใดบ่กล้าก็บ่ได้นะจั่งซี้นะ
อื ม เอาสิรออั่นเซียนไปเอามาให้น่ะค่ะ
จั
แต่ว่าคันเข้าดู๋ๆก็อาจสิไปเนาะโอปออยากถือคือกันเนาะ
งว่า
ครับผม
ค่ะสิรอคือเก่าเด้อค่ะ เด้อ อั่นไปเอาวันพระแม่นบ่จ้า
ครับครับ วันพระอย่างเดียว
ค่ะเอา FC พิมพ์รอไว้เนาะค่ะ
งวดนี้เซียนมักบ่ตัวไหนมีฝาก
วัน
มีโตมักบ่จ้านี่
FC ไหม
ฮะ
มีเลขมักบ่นี่
เรียกใจครับ
งวดนี้ครับ
งวดนี้แหมมีโตมักต่องวดบ่หรือว่าสิรอเอานำเพิ่น
ก็สิรอเอาอย่างเดียว
จ้ะ
บ่เอาตัวใดก็สิรอเอานี่ล่ะ
รอเนาะ FC พิมพ์รอไว้เนาะจ้าเนาะ
เพ ราะว่า
เป็นแนวทางเนาะ
จิไปด้วยตาเนี่ยเจ้าของอีกคือเก่าล่ะ
โอ้จะไป
จ้
ไปด้วย
เองเลย
า
ตาเนี่ยเจ้าของอีกคือเก่าเพราะว่าจิไปร่วมกันกับทีมงานเพิ่นคือเก่าเพราะว่า
ใช่ไหมครับ รอบนี้
ค่ะ
เป็นคนพาไปเป็นคนเป็นตัวตั้งตัวตีบอกเพิ่นไปนะ
อืม
ก็ต้องนำ เพิ่นไป
ค่ะ สิโทร
ต้องไปนำเพิ่น
บอกแหน่เด้อ สิโทรถามเด้อจ้าเด้อ
เออพุ่นละหลังไอ้
ค่ะ
มื้อวันพระพุ่นละเด้อ
จ้า FC พิมพ์รอไว้นะคะ
จังสิได้ความ